โอเคครับกราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อยู่กับผม เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ ให้ตายสิฝนตกพี่น้องเอ้ย เนี่ยทีแรกตำรวจตั้งด่านอยู่ตรงนี้แล้วพี่น้อง ฝนตกครับ เพิ่งกลับมาจากอ่าโทหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอ้อะไรเนี่ยลดความเร็วอีกร้อยเมตรมีจุดตรวจตรวจไม่ทันแล้วฝนตก <laughs> เก็บด่านยังไว้ครับ <laughs> อ๋อ เรียบร้อยครับฝนตกครับ โอ้รถก็เยอะด้วยนี่เขากำลังจะเดินทางอ่า กลับกรุงเทพกันนะ พี่น้อง งานเขาคอยแล้ว ออกมาจากที่บ่อก็ฝนตกเลยครับ ให้ตายสิ เรียบร้อยครับบ้านกวด ฝนตกพี่น้องโอ้คนนั่งหลังจะบ่เปียกบ่สัน ให้ตายสิ โอ้ ตกแรงด้วย ว้าย พี่น้องเอ้ย ฝนถล่มฝนถล่มบ้านกวด <laughs> ให้ตายเถอะ ฟ้าตกจนมองไม่เห็นทางไหม วัดโท มองไม่เห็นทางเลยครับทุกคน ดูอะ ตกแรงมาก อู้ขาวจ้อเลยอยู่ข้างหน้านะ ฟ้าตกแรงแท้ ไอ้ตายทีโรบิน ตายเถอะ ฝนถล่ม บอกเลยว่าหนัก ที่ปัดน้ำฝนจนจะปัดไม่ทันแล้วอ้าวเขาคุมกระเบื้องกันไป พี่น้อง นี่ก็เปิดไฟพม่าครับแต่ผมใส่ไฟสปอตไลท์ข้างหลังมาก็น่าจะสว่างอยู่ตอนฝนตก แต่ไม่ได้เปิดไฟสปอตไลท์นะ เปิดแต่ไฟพม่าครับ โอ้ เออฝนตกมาแอร์ค่อยทำไมไม่ค่อยเย็นวะ ฝนถล่มอย่างหนักพี่น้องเอ้ย ดีนะอาจารย์ชูขุดสาเสร็จแล้ว ฝนตกใส่เลย หน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ที่ไหนฝนตกก็ให้ขี่รถโดยระมัดระวังนะครับ ถนนมันลื่น เป็นห่วงทุกคนครับผม ก็เนี่ยเห็นไหมรถก็ค่อนข้างจะเยอะครับ เนื่องจากเขาก็เดินทางกลับกรุงเทพกัน ก็วันนี้แหละ วันนี้วันที่สิบหกนะครับผม พี่น้องอ่า แถวบ้านนอกเขาก็เข้าสู่กรุงครับในเข้าในกรุงเทพ เพื่อไปหางานทำครับหรือว่าไปทำงานนั่นเอง โอ้โหเม็ดใหญ่มากเลยพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ทุกท่านก็กำลังกลับกรุงเทพก็ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับผม ก็อย่าไปเร็วครับ ค่อยๆไปครับ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะพี่น้องนะ เอ๊ะฝนตกไม่ทั่วฟ้าแกมาถึงตรงนี้ฝนไม่ตกนี่ไหม แต่อยู่นู้นนะโหฝนตกจน มองไม่เห็นทางเลย ให้ตายสิคน นี่แหละมันจะไม่สบายก็อย่างนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวอากาศร้อน เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาว สามฤดู นี่ครับ แถวบ้านนอกเขาก็เริ่มจะทยอยกลับกรุงเทพครับก็ขอให้ขับรถอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เดี๋ยวใจเย็นให้ผมไปก่อนลูกพี่ ผมจะเข้านี้ครับวงเวียน นี่ครับตรงนี้ฝนไม่ตก ให้ตายเถอะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าพี่น้องเอ้ย ตรงนี้แดดออก <laughs> ให้ตายเถอะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า นี่ครับตรงนี้แดดออกครับ บ้านกวดฝนตกครับ เอ๊ยยังไงนี่ฝนนี่ฮะ นี่แหละ สามแยกนี้แบบแบบว่าอันตรายมากมีคนเตลิดไปหลายคันแล้วนะ เตลิดไปก็ไม่ใช่อะไรครับตรงนู้นก็สระ เป็นสระเลย ดีนะตรงนี้ยังมีไฟบางทีก็ติดครับบางทีก็ไม่ติดไฟ ลายทางตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม ฝนตกมาทั่วฟ้าจริงๆมาอยู่ตรงนี้ฝนไม่ตก ไอ้ตายเถอะโรบิน โอ้ตรงนี้เขาขุดมันตัวนี้ ดูครับตรงนู้นมืดตึ๊บละเห็นไหม มืดตึ๊บ ฮูฮู ฮูฮูตรงนี้ไม่ตกนะพี่น้องนะฝนตกไม่ทั่วฟ้า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไล่มาเรื่อยๆฝนนะ เชื่อเหอะ ไม่น่ารอดถ้าพายุเข้าอ่ะ อากาศร้อนด้วย นี่ก็เป็นด่านอ่า เจ็ดวันอันตรายครับ ยังไม่เลิกตั้ง นะพี่น้องเนาะ เอ๊ะอะไรอย่าเพิ่งเลี้ยวนะแหม โอ้เจ้าคือนมใหญ่แท้วะ <laughs> แก้ว ให้ตายเถอะโรบิน ไปครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ